สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ <coughs>
ได้สื่อมาถึงแล้วนะครับผม
พี่หนิง รู้สึกยังไงสื่อใหญ่ลง
รู้สึกธรรมดาปกติเพราะเคยมาบ่อยครั้ง
อ่าแล้วเมื่อคืนไปไปไลฟ์ตรงตรงข้างหลังเนี่ยเห็นอะไรบ้าง
โอ้ก็เห็นเดือนสวยนะสิไปดูเดือนไปชมเดือน
ไปชมเดือนเหรอ
ใช่ที่นั่งชมเดือนกับองค์ปู่ อู้เจ้าก็เห็นของงาม
มีอะไรแปลกๆไหมเมื่อคืนมีอะไรทะแม่งทะแม่งไหม
ก็มีอยู่
มีเหรอ
ข้างหลัง
สวัสดีทุกท่านที่รับ
เหรอ
นั่งถ่ายอยู่ดีๆไปเอาปุ๊บหัว
ชมเสือพาไปนะครับตอนนี้สื่อใหญ่นะมาถึงแล้ว
ฮะ
หันไปดู
สองสำนักนะครับผม
เสือล้ม
ทางสื่อเองก็
เสือล้มเหรอ เสือ
เสือล้ม
เสือเป็นตัวเลยนะ
เสือลม
เสือเป็นตัวเลย
ครับ เสือเป็นตัวเลยนะ
เสือเข้ามา
เสือพาไปพามาเลย
เสือเข้ามา
ไม่ใช่เสือจริงๆท่านบอกเสือล้ม
เสือ
เสือกำลังจะทุบตะครุบย่าหนิงเสือล้มเฉยเลย อื
อยู่กันกับสองคนกับเสือ
ม โอ
ย่าหนิงเก่งนะ
้
อยู่กับเสือได้
โอ้ย
สุดยอดไหมล่ะ
สุดยอดเลยนะครับ
อ๋อ บรรยากาศตอนเช้านะคะ
นี่บรรยากาศล่าสุดเลยนะครับ
บรรยากาศล่าสุดนะคะ
ยูทูบเบอร์เราเองก็รุมสื่อนะ
ออกจากถ้ำได้แล้ว
ยูทูบเบอร์เราก็เร็วมากวันนี้นะไปมาแถวนี้นะครับ โอ้ย
ออกไปแล้วนะคะ สื่อใหญ่ <coughs> สื่อใหญ่ไปแล้วนะคะ เขาก็เซลลุงจิมนะคะ จะเอาข่าวไปส่งอีกแล้วเหรอ ลุงจิมไปไม่รอดแล้วงานนี้ <coughs> ไปไม่รอดแล้วนะคะ ลุงจิมไปไม่รอดแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะบรรยากาศล่าสุดหน้าบ้านลุงพลนะฮะตอนนี้สื่อมาถึงแล้วสองสำนัก
สื่อมาถึงแล้วนะคะตะกี้นี้เนาะ ก็คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ